สวัสดีครับผมเฮียเม้งจากร้าน iFix Thailand นะครับมาวันนี้มาบอกทริคเล็กน้อยสำหรับคนใช้ iPhone แล้วพบปัญหา ลำโพงหูฟังครับคุยเนี่ยเวลารถวิ่งถนนอยู่ข้างถนนอะไรเงี้ยฟังไม่ค่อยได้ยินเสียงมันเบาลงกว่าตอนเราซื้อนะครับแล้วก็เราพูดไปอีกฝั่งหนึ่งไม่ค่อยได้ยินนะครับเป็นปัญหาที่เจอบ่อยนะครับซึ่งเกิดจากความสกปรกเราใส่กระเป๋าจะพวกมีพวกเศษฝุ่นเศษอะไรเนี่ยครับมันจะเข้าไปอยู่ที่รูลำโพงนะครับอยู่ตรงเนี้ยนะครับสังเกตนะครับ วิธีการทำความสะอาดเบื้องต้นนะครับ หาแปรงสีฟันนะครับที่ไม่ได้ใช้ หนึ่งอัน มาปัดออกครับปัดมันเป็นตะแกรงผ้านะครับซึ่งมันจะเป็นฝุ่น เข้าไปอุดตามรูนะครับเสียงมันจะไม่ค่อยออก ก็ปัดออก ปัดจนดูที่เราดูแล้วมันสะอาดขึ้นนะครับแล้วก็ลองฟังดูครับส่วนมากก็จะหายครับในบางกรณีที่เป็นฝุ่นที่เป็นละเอียดแล้วก็มันเกาะกันเป็นแข็งหรือเป็นหนืดเนี่ยครับตอนนี้ต้องไปที่ร้านซ่อมเขาแกะล้างจากภายในออกมาอันนั้นอ่ะจะทำให้เสียงมันโล่งดีแล้วเสียงกลับมาดังเหมือนเดิมนะครับ ตรงก้นนี่ครับ จะมีอันนี้ก็เป็นรูอันนี้แถบเนี้ยจะเป็นแถบของรูลำโพงเสียงอาจจะถ้าเกิดเสียงออกแตกๆหน่อยเสียงกระดิ่งนะครับเสียงเพลงอะไรเงี้ยเราเปิดฟัง YouTube มันแตกๆหน่อยเราก็ทำความสะอาดได้ครับ ปัดเหมือนกันปัดออก ในกรณีที่ฝุ่นเข้าไม่แน่นมากครับถ้าแน่นมากควรที่จะไปแกะเครื่องแล้วก็ล้างจากภายในออกมานะครับ ก็จะแล้วจะมีรูไมค์อีกรูนึงครับเล็กๆนะครับเป็นรูไมโครโฟนเวลาเราพูดไปอีกฝั่งหนึ่งไม่ค่อยได้ยินเนี่ยอันนี้ก็มีส่วนกับเข้าบางทีเราใส่กระเป๋าเข้าไปปุ๊บมันไปดินก็เข้าไปอุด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 พวกเนี้ย ต้องดูแลความสะอาดหน่อยนะครับ ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับทำกันนะครับใครเจอปัญหาก็เอาไปลองทำดูนะครับ สวัสดีครับ